สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับ เหมือนว่าทางลิเวอร์พูลหงแดงเนี่ยยังไม่ละความพยายามครับอยากได้ตัวบัลเบร์เด้อยู่นะครับก็คือเป้าหมายคนนี้จี๊ดจ๊าดซะเหลือเกินนะครับฟอร์มสุดแจ่มไปเลยนะตอนนี้นะฮะ ทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับจะยังเดินหน้าแผนการคว้าตัวเฟเดริโก บัลเบเด้นะครับกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของเรอัลมาดริดต่อไป อันนี้นะครับเป็นสื่อสเปนอย่างอาร์สเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลครับต้องการเสริมแดนกลางเป็นอย่างมาก เมื่อช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโดยปรารถนาที่จะคว้าตัวบัลเบเด้ที่พวกเขาเนี่ยเอาเข้ามา list เป็นเป้าหมายของพวกเขานะฮะแต่ว่าล่าสุดครับต้องไปลงเอยกับอาตูเมโลของยูเวนตุสแทน รายงานข่าวเนี่ยก็บอกว่าลิเวอร์พูลครับเต็มใจที่จะทุ่มเงินจ่ายค่าตัวของบัลเบเด้ตามที่เรอัลมาดริดตั้งเอาไว้ราวๆ 85 ล้านปอนด์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าการย้ายตัวของคาเซมิโลไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเลยทำให้ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดปิดประตูของกองกลางอุรุกวัยลงทันทีเลยนะครับไม่ขาย แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นครับทีมของเจเกนคล็อปหรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจึงมีเวลาไม่มากพอครับและต้องไปยืมตัวอาตูเมโลกองกลางชาวบราซิลมาจากยูเวนตุสแต่ดูเหมือนว่าอาตูเมโลเนี่ยจะเริ่มต้นในถิ่นแอนฟิลด์ได้ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ แถมหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสสูงเลยครับที่จะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดในปีหน้าซะด้วยสำหรับอาตูเมโลเพราะว่าเหตุผลนี่แหละครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจึงยังคงจับตามองบัลเบเด้อยู่ และยังวางแผนการเหมือนเดิมครับที่จะซื้อกองกลางวัย 24 ปีมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะยิ่งลำบากมากขึ้นกว่าเดิมครับเนื่องจากมิดฟิลด์ที่เล่นได้ทั้งกองกลางแล้วก็ปีกขวาเนี่ยดันระเบิดฟอร์มเก่งในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมายิงไปแล้ว 3 ประตูครับจาก 6 เกมในลาลีกาสเปนนะครับโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มของเฟเดริโก บัลเบเด้ในตอนนี้ครับโอ้โหสุดจัดมากๆนะครับฟอร์มโหดยิ่งกว่าโหดอีกแล้วครับตอนนี้ถือว่าเปิดซีซั่นมานี่คือชอบใจคาร์โลอันเชลอตติเป็นอย่างมากสำหรับบัลเบเด้ในตอนนี้เป็นเรื่องที่คิดหนักเลยถ้าจะขายบัลเบเด้ออกจากถิ่นซานติโกเบอร์นาเบลสำหรับเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเหมือนว่ากำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยสำหรับอนาคตของบัลเบเด้ครับมันไม่แน่นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น